กลับมาสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกครับ
ใช่แล้วนะฮะต่อกันเลยกันที่หมายเลขสามต่อเลยครับ
โอ้โห หมายเลขสามนี่นะ สัปดาห์ที่แล้วพี่เพชรร่ำร่ำว่าจะให้ตำแหน่งตัวพ่อเข้าไป
ใช่
ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะยอมกวาดมาเลยหรือเปล่า ไปพบกับเพลงฮิตฮิตเพลงนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงโดยกันหมายเลขสาม
ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงากับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ และวันนี้ฉันเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉัน ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามา จากนี้คือการให้ไป เมื่อฉันได้มารักเธอ ก็ถึงจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
หมายเลขสามกันนะครับกับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับวันนี้มาแนวอบอุ่นนะฮะเป็นไงครับน้องกันครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับกัน
ขอบคุณครับ ก็พอดีกันชอบความหมายของเพลงอะครับว่าแบบมีความสดใสน่ารักแล้วก็แบบเป็นความหมายด้านบวกอะครับก็เลยชอบ
ความหมายใช่แล้วนะฮะพี่เพชรครับวันนี้ชอบไหมครับ
ดีครับดีเลย
ตัวพ่อได้ยังพี่
นะครับ ยังโถ่ให้กันง่ายๆได้ไงแล้ว ใช่ไหมทำทำให้มันแบบว่านึกออกไหมเรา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 ต้องพยายามให้มากกว่านี้ให้เห็นอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมถึงจะเอาตัวพ่อไปนะหรือพวกเออเองเก่งอะไรพวกนี้มันต้องมันต้อง ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแต่วันนี้เนี่ยฟังการร้องเพลงแล้ว รู้สึกรู้สึกสบายใจ สบายใจจริงๆนะครับคือ มันเหมือนกับว่า พี่ปกติเวลาพี่ฟังเนี่ยผู้เข้าแข่งขัน The Star เนี่ยบางครั้งพี่ฟังไปพี่ก็ต้องลุ้นไปด้วยว่าเฮ้ยมันจะมันจะ เอ่อเพี้ยนไหมมันจะมันจะสะดุดอะไรตรงไหนไหมแต่ว่าอันนี้พี่แบบฟังแบบสบายๆเพราะว่าการถ่ายทอด เอ่อเพลงเนี้ยถ่ายทอดออกมาได้ได้ได้ดีทีเดียว นะครับเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
ยังไม่ตัวพ่อนะแต่เอาเยี่ยมไปก่อน
พี่โจ้ครับ
ก็คงต้องยืนยันคำพูดที่ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ร้องเพลงที่ดีที่สุดในการแข่งขันคราวนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ยังยังไม่ได้มีจุดที่ทำให้พี่มองเห็นพลาดไปนะครับได้เห็นเพลงช้าแล้วเพลงระดับกลางแล้วอันหนึ่งที่กันยังไม่ได้พิสูจน์และต้องพิสูจน์คือคุณต้องร้องเพลงเร็วให้ได้นะครับตอนนี้คุณเอาชนะใจคนไปได้ทั่วไปแล้วและสิ่งหนึ่งที่กันดีแล้วก็มีมีพลังมากคือลูกตาคุณ ลูกตาคุณสวยมากเวลาที่ร้องเพลงนะครับแล้วมันมันสื่อให้เห็นถึงความจริงใจและความ
ครับ
ชัดเจนที่จะร้อง พี่มองกันถึงสองอย่างกันได้เปรียบคนอื่นเวทีลูกทุ่งคุณก็ได้ และเวที The Star คุณก็ได้เหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
พี่มาครับ
ไม่ได้แต่ตาสวยอย่างเดียวนะดูฟันเขาสิ อ่าเขาเป็นคนฟันสวยเลยทีเดียวนักร้องเนี่ยจำเป็นต้องฟันสวยนะคะเพราะว่าเวลาเราร้องเพลงเราต้องอ้าปากนะคะดังนั้นมันต้องมองไปเห็นถึงในส่วนตรงนั้นจำเป็นมากๆเอ่อกันเนี่ยเราดีใจมากเลยนะที่เลือกคุณเข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะทำให้วงการ ร้องนักร้องนะฮะของเมืองไทยเนี่ยจะมีนักร้องดีๆเกิดขึ้นอีกหนึ่งคน
ขอบคุณครับ
ถ้าจะพูดตาม ภาษาชาวบ้าน ดิฉันคิดว่า อีกหลายๆคนที่ดูอยู่ณที่นี้แล้วก็ที่บ้านเนี่ยนะฮะรวมทั้งดิฉันเนี่ยชาวบ้านอย่างเราเนี่ยฟังการร้องเพลงแล้ว ชื่นใจที่สุดในโลก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทั้งสามท่านครับอ่ะพี่เจ๊แหม่ม
ครับผมเจ๊จ๋าเจ๊เป็นไงบ้างเจ๊
เออ หลงอ่ะ คือเขาเป็นคนอย่างที่พี่เขาบอกว่าคือเป็นคนรูปหน้า เวลาร้องเพลงหรือว่าเวลา movement ดูหน้ามอง คือดูหล่ออย่างการเปลี่ยนแปลงที่เราฟังของบอยเขาจะดูเป็นแบบผู้ชายที่ผิดหวังแล้วเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วเจออะไรดีๆในชีวิตใช่ไหม แต่ว่าน้องกันเนี่ยเหมือนยังไม่เคยยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเพลงที่ถ่ายทอดออกมามันดูเป็น ความเปลี่ยนแปลงที่อบอุ่นและหวานมากๆ และพี่เจแหม่มเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่เชียร์น้องกันอยู่ทั่วประเทศวันนี้นะครับ ต่อให้เขาเจอประสบการณ์เรื่องรักมาร้ายแค่ไหนก็ตามเจอการเปลี่ยนแปลงของน้องกันไปเขารักคุณแน่ครับ
ขอบคุณครับ
ถูกใจเจ๊ไหมจ๊ะ
ที่สุดครับ
อ้าวเอาละครับเราไปฟังจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างมาทางนี้เลยดีกว่าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับกันในวันนี้
อืมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าวันนี้หลับฝันดีแน่นอนเลย แล้วก็ อยากจะบอกกันว่า ผลจะเป็นยังไง ขอให้กันรู้ไว้ว่า ก็จะมีกันและกันค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห จีบกันออกอากาศขนาดนี้เลยเออนะครับนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบกันนะครับส่งคะแนนให้เขาได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสามแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือว่ากดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดตามด้วยหมายตามด้วยหมายเลขสามนะครับผมแล้วก็กดโทรออกครับกันหมายเลขสามคร
ขอบคุณครับ
ับ ผู้แข่งขันคนต่อไปครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนเกิดอาการอ่อนแอเลยทีเดียวครับมาสัปดาห์นี้เขาเลยนำเพลงเพลงนี้มาร้องเพื่อสะท้อนความรู้สึกของเขาความอ่อนแอเก่งหมายเลขสี่